อ่านะครับ วันนี้พอดีว่างๆวันอาทิตย์ <coughs> ผมพาท่านมาดูยา อ่า พวกยาคุมยาฆ่าในไร่อ้อย จริงๆก็คือ <coughs> ขออนุญาตข้ามส่วนของยาคุมเฉยๆไปเลยนะครับ เพราะว่า อ่า ปีนี้ฝนค่อนข้างจะมาไวนะครับ ฝนมาไว อ่า อย่างของที่ทางเขตผมนี่ฝนมา ถือว่าถือว่ามาดีนะ มาตกแบบทั้งคืนแล้วก็กลางวันก็ตกเนี่ยประมาณสัก กี่วันแล้วครับเนี่ยสองสามวันได้แล้วมั้งที่ตกต่อเนื่องกันนะครับ ตกต่อเนื่องกันสองสามวันได้แล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ <coughs> ที่เป็นนิมิตหมายที่ดีก็ว่าได้นะครับ ฝนมาไวแต่เรื่องของหญ้าเรื่องของการใช้ยาคุมก็ค่อนข้างจะข้ามไปค่อนข้างจะไว แต่ทีนี้เอาเป็นว่า <coughs> ปกติเราใช้ยาพวกยาในไร่อ้อยเนี่ยนะครับ เราใช้ยาเก็บอยู่แล้ว ยาคุมอยู่แล้ว นะครับ อย่างเท่าที่เรารู้จักกันก็เป็นพวกอะทาซีน พวกอะมิทีนอ่านะครับอะมิทีนก็คือสารทั่วๆไปนี้ <coughs> อ่าเนี่ยนะครับ สารอะมิทีนก็จะมีตัวเกล็ดกับตัวผงก็คือเป็นยาฆ่า แล้วก็อีกตัวก็เป็นกลุ่มพวกอะทาซีนนะครับ อะทาซีนเฉยๆนี่ก็จะเป็นยาคุม ก็มีเป็นเกล็ดกับผงเหมือนกันนะครับ บางคนก็จะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมของบริษัทนี้ถูกบริษัทนี้แพงนะครับ ส่วนของอะทาซีนเนี่ยมันจะมี <coughs> เก้าสิบนี่คือเป็นตัวตัวเกล็ดนะครับ แต่มันจะมี เก้าร้อย กรัมกับ หนึ่งกิโลนะครับ ในส่วนของอะทาซีนเวลาท่านไปซื้อดูให้ดีแล้วกันนะครับ บางบริษัทเขาเป็น หนึ่งกิโลแต่เขาอาจจะดูแพงขึ้นมานิดนึงนะครับ นี่คือยาพื้นฐาน แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็ที่เรารู้จักกันก็เป็นพวก สอง ซี ดี เห็นไหมครับเนี่ย <coughs> สอง ซี ดี ที่เราใช้กันทั่วไป ช้างแดงเลยหมาแดงเลยต่างๆมี พวกนี้ที่เรารู้จักกันช้างแดงหมาแดงนะครับ ก็คือคำว่า สอง ซี ดี เนี่ยนะครับ ที่มา สอง ซี ดี คือยาฆ่าเครือ หลักๆเลยในไร่อ้อยเราก็คือใช้ยาคุมยาฆ่าแล้วก็ยาฆ่าเครือเถา อ่าเครือเถาก็เครือเครือมะลงมะละอะไรต่างๆนะครับ แต่อีกกลุ่มหนึ่งที่ทำให้ท่านประหยัด <coughs> ประหยัดเงินลงมาเนี่ย บางพื้นที่อาจจะไม่รู้จักเลยซ้ำถ้าไม่ใช่เซียนไร่อ้อยจริงๆ หรือไม่ใช่คนที่ขายในไร่อ้อยมา อย่างอ่า <coughs> ยาคุมฆ่าที่เรารู้จักกันในนามคอมบีนะครับ ส่วนใหญ่ภาษาสั้นๆของคนขายยาในไร่อ้อยเขาจะเรียกคอมบีอ่าอย่างตัวนี้เป็นของปีศาจนะครับอ่าอย่าคิดว่าเป็นลิงนะบางคนมาบอกเป็นรูปลิงไม่ใช่เขาน่ากลัวค่ะนี่เป็นปีศาจนะครับเนี่ย นะครับเนี่ยเดวิลคอมบีนะครับก็คือเป็นยาอะทาซีนบวกอะเมทีนทำไมผมว่าถ้าหญ้าฝนตกใหม่ๆทำไมเราต้องใช้ยากลุ่มนี้นะครับ เพราะว่า หญ้ามันยังเล็กอยู่นะครับหญ้ามันยังเล็กอยู่ เราไม่จำเป็นต้องไปใช้ตัวทั้งสองตัวเลยก็ได้นะครับ ใช้ตัวนี้ก่อนเฉยๆก็ได้ นะครับใช้ใช้ตัวแค่นี้ก่อนก็ได้เดวิลคอมบีเฉยๆนะครับ เสร็จแล้วปุ๊บนะครับอ่า <coughs> ที่พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรใช้ เพราะว่าหนึ่งมันประหยัดตังค์ครับ อย่างเนี้ยโลหนึ่งนะครับสองร้อยห้าสิบบาท ก็จบทั้งคุมทั้งค่าเลยครับ ไม่ต้องไปหลายอย่างนะครับ อ่านะครับ ตัวเดวิลคอมบีเป็นยาคุมแล้วก็ยาฆ่า แต่มันจะได้หญ้าเล็กนะครับ ยาวไม่เกินคืบ ซึ่งมันก็เหมาะเขาเรียกว่าตรงกับหญ้าที่เราใช้กันนะครับ ตรงกับหญ้าที่เราใช้กัน คือ <coughs> อ่าถ้าฝนตกมาใหม่เนี่ยอ้อยก็ยังไม่โตหญ้าก็ยังไม่โตเหมือนกัน เราก็ใช้กลุ่มคอมบีเนี่ยนะครับ มันก็จะประหยัดเงินลง ถ้าเราไปใช้ถามว่าอ่าโอ้ยใช้มีทีนตายดีกว่าไหมตายดีกว่าแน่นอนครับตายดีกว่าแน่นอน เพราะว่ายามันแรงกว่า แต่ถามว่ามันก็เปลืองเงินเฉยๆเราใช้มีทีนบวกอะดาซีนบวกสองซีดีมันก็ตกถังหนึ่งไปเท่าไหร่นะครับ ถังหนึ่งก็อ่าประมาณหกเจ็ดร้อยแล้วนะครับ <coughs> นะครับ แต่ถ้าเราใช้ยาให้ถูกช่วงถูกเวลา มันก็จะประหยัดตังค์ลงมาลดต้นทุน ยิ่งปีนี้อ้อยก็ราคาไม่ใช่ว่าจะดีมากนะถ้าพูดตรงๆถ้าเราลดต้นทุนได้เราก็ลดนะครับ อ่านะครับ ก็คือเดวิลคอมบีนะครับหนึ่งหนึ่งกิโลนะครับ บวกกับสองซีดีนะครับหนึ่งขวด นี่คือพื้นฐานทั่วๆไปเลย แต่ทีนี้นะครับ หากเรามีพวกอ่าเครือตดหมาเครือใบมันหญ้าเครือที่ตายยาก เราควรมาใช้สารไตรโคเพอร์นะครับไตรโคเพอร์หรือว่ากีทอนนะครับของบริษัทอ่าดีซีนะครับ เราก็มาใช้อย่างนี้นะครับใช้กีทอนใช้สารไตรโคเพอร์นะครับ <coughs> พวกการตายของหญ้าเครือมันจะตายลึกกว่า ตายลึกตายจมกว่านะครับ แต่การใช้คอมบีหรือใช้อะมิทีนนะครับ จุดเสียของมันก็จะมีบางทีพันธุ์อ้อยขอนแก่นก็จะแดงหน่อยนึงนะครับ <coughs> ซึ่งพวกนี้จะได้หญ้าเล็กนะ ต้องบอกว่าหญ้ายาวไม่เกินคืบนะครับนี่เวลาเราใช้ใช้คอมบีหนึ่งขวดจะบวกสองซีดีหนึ่งขวดก็ได้ หรือจะบวกกีทอนหญ้าเครือหนึ่งขวด ถ้าเราใช้กีทอนหรือว่าใช้ตัวไดโคเพอร์เราก็ไม่ต้องใช้สองซีดีนะครับ ตัวนี้ไม่ต้องใช้เลย ถือว่าจบถือว่าลงตัวแล้ว ต้นทุนตกชุดหนึ่งก็อยู่ประมาณสี่ร้อยบาท เพราะสองซีดีนี่ร้อยร้อยสามสิบบาทด้วยซ้ำนะครับสองซีดีร้อยสามสิบบาทก็ตกสี่ร้อยแปดสิบแทนที่เราจะไปใช้ห้าร้อยกว่าบาท แล้วไปกำจัดหญ้าเล็ก ถ้าพูดตรงๆอะเหมือนเราต่อยเด็กอะครับ เหมือนเราต่อยเด็กเราไม่จำเป็นต้องไปใช้ โอ้คนร่างยักษ์ไปต่อยอย่างเงี้ยเข้าใจไหมครับ ที่ผมเปรียบเทียบให้ฟังว่าเราใช้ยาให้ถูกช่วงถูกเวลา มีคนหลายๆคนถามว่าเอ้าอะมิทีนอย่างเดียวไม่ตายดีกว่าเหรอตายดีกว่าครับ แต่ถามว่าหญ้ามันยังเล็กอยู่จำเป็นต้องใช้อะมิทีนเลยไหม เราใช้แค่คอมบีเนี่ย ซึ่งเป็นทั้งคุมทั้งฆ่าด้วย แล้วก็ใช้ยาสองซีดีร้อยสามสิบบาทเนี่ยไปผสมเข้าไป มันก็ไม่ได้แพงเกินไปครับ ต้นทุนก็ตกถังละสี่ร้อยแทนที่พี่จะไปใช้ถังละแปดร้อยถูกต้องไหมอ่านะครับ เราก็มาใช้ตัวที่มันถูกลงเนี่ย คือการใช้กลุ่มยาฆ่าหญ้าในไร่อ้อย <coughs> นะครับ เป็นทั้งคุมและฆ่านะครับ ในไร่อ้อย ซึ่งมันจะถูกช่วงถูกเวลามากกว่า แต่จุดเสียของกลุ่มอะมิทีน มันจะมีพันธุ์อ้อยอ่าขอนแก่นมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะครับขอนแก่นมันชอบแพ้ แล้วก็โดยเฉพาะเวลาเราไปใช้โดรนนะครับในการบินนะครับโดรนในการบินเขาก็เลยมีวิวัฒนาการออกมาใหม่นะครับ บริษัทเจ๊แดงเนี่ยบริษัทโคตงซิงเขาจะมียาชุดใหม่ของเขามาตัวนี้เป็นชุดนะครับหลายตัวนะครับ ชื่อชุดไวซีนเคนการ์ดนะครับ <coughs> ชุดนี้ถามว่าแพงมากไหมชุดนี้ก็อยู่ประมาณพันกับห้าสิบบาทนะครับถ้าซื้อยกลังก็เหลือประมาณพันหนึ่งอ่ะเมื่อกี้เราคุยกันตัวนี้นะครับเดี๋ยวฟังตัวนี้ก่อน ตัวนี้ชุดหนึ่งนะครับ ฉีดได้อยู่ประมาณไร่ถึงไร่ครึ่งนั่นคือมาตรฐานทั่วไปนะตกสี่ร้อยบาทนะครับ <coughs> ไร่ถึงไร่ครึ่ง แต่ถ้าเรามาใช้ชุดไวซีนเคนการ์ดก็จะได้หญ้าลักษณะเดียวกันครับหญ้ากลุ่มเดียวกันคือหญ้ายาวไม่เกินคืบถือว่าหญ้าเล็กนะครับ เป็นทั้งคุมและฆ่าเลยในตัวเดียวกันไวซีนเคนการ์ดเนี่ยถามว่าแพงโอ้ดูแพงจังตกพันห้าสิบบาท ไม่แพงนะครับ เพราะว่าไวซีนเคนการ์ดเนี่ยหนึ่งชุดเนี่ยได้อยู่สามไร่ ถ้าเฉลี่ยแล้วก็ตกไร่หนึ่งสามร้อยห้าสิบบาท สรุปแล้วก็คือพอๆกัน ซึ่งในไวซีนเคนการ์ดเขาจะมีหลายตัวเดี๋ยวผมจะแกะให้ดูนะครับเดี๋ยวจะแกะให้ดูว่าข้างในเขามีอะไรบ้างนะครับไวซีนเคนการ์ดเขามีหลายตัว ซึ่งมันเป็นชุดผสมที่ทางบริษัทเขาทดลองมาแล้วลงตัวที่สุดแล้วครับ ลงตัวที่สุดแล้วนะครับ ในการกำจัดหญ้าเล็กในไร่อ้อย ใช้ยาให้ถูกช่วงถูกเวลามาดูในนี้นะครับ จุดเด่นของตัวนี้ก็คืออ้อยไม่แดงนะครับ อ้อยไม่แดงไม่อานนะครับ อ้อยไม่เฉานะครับเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันว่าข้างในของเขามีอะไรบ้าง <coughs> ข้างในมียาอยู่ประมาณนักสามสี่ตัวถ้าผมจำไม่ผิดนะ อ่านะครับ นี่คือมีตัวที่แน่เลยคือตัวไวซีนแหละตัวกำจัดหญ้าที่อ่าเขากำจัดหญ้าในไร่ข้าวโพดได้ของเขานะครับนี่ตัวไวซีนนะครับ <coughs> ไวซีนของเขาเนี่ยตัวนี้เป็นชุดอ่าที่กำจัดหญ้าในไร่ข้าวโพดได้อยู่แล้วแต่เฉพาะตัวไวซีนกล่องเขียวตัวนี้นะถ้าเอาทั้งชุดนี้ไปฉีดข้าวโพดตายหมดนะครับข้าวโพดไม่เหลือนะต้องบอกก่อนอ่าแต่ถ้าตัวไวซีนตัวนี้ของเขาดังอยู่แล้วนะครับ ตัวเก่าดั้งเดิมเขาแล้วก็ตัวต่อมาก็เป็นสารไดยูรอนนะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็มีอ่าธาตุรองเสริมนะครับ ตัวนี้เป็นตัวเสริมทำให้ต้นอ้อยเขียวสวยสมบูรณ์อ้อยไม่แดงไม่อานนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวไตโคเพอร์นี่ที่ผมบอกเลยเนี่ยกำจัดหญ้าเครือทั้งนั้นชุดนี้นะครับ เป็นทั้งคุมและก็ฆ่านะครับ ถือว่าลงตัวที่สุดแล้วนะครับ ที่บริษัทเขาทดลองมา แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ใครกลัวอ้อยของท่านที่ปลูกมางามๆเนี่ยนะครับปลูกมาสวยๆเนี่ยกลัวมันอานกลัวมันแดงอะนะครับ โดยเฉพาะใช้โดรนฉีดเนี่ยโอ้บางทีอ้อยเราอุตส่าห์ดูแลมาอย่างดีงามๆเลยนะครับ ก็แดงเถือกเลยนะครับ เราก็หันมาใช้ชุดไวซีนเคนกาดนะครับ แทนนี่นะครับ ตัวใหม่ล่าสุดของบริษัทเข้แดงที่ออกมานะครับ หรือบริษัทโคตงเซ้งเขาออกมาตัวนี้ได้ประมาณอ่าสองปีนะครับ ปีที่แล้วทำการทดลองแล้วก็ขายไปบ้างแล้ว แต่ปีนี้นี่ขายแบบเต็มรูปแบบเลยนะครับ ที่ผมคุยวันนี้นะครับอ่านะครับ ที่คุยให้ฟังเนี่ยวันนี้คือชุดกำจัดอ่าหญ้าในไร่อ้อย ซึ่งเป็นอ้อยขนาดอ่าเล็กอยู่ แล้วก็หญ้าก็ยังเล็กอยู่นะครับหญ้ายาวไม่เกินคืบ แล้วก็จะเขาเรียกว่าใช้ยาถูกช่วงถูกเวลาแล้วก็ประหยัดเงินด้วย เราไม่ต้องไปใช้อะมิทีนอย่างเดียวเลยข้ามไปนู่นเลยก็เป็นยาแพงไปเลยนะครับ เราใช้แค่นี้พอนะครับ ใช้แค่นี้พอที่ผมคุยวันนี้คือต้องการให้ท่านลดต้นทุนนะครับ ในเรื่องของการทำไร่อ้อย แล้วก็ใช้ยาให้ถูกช่วงถูกเวลาเขาบอกว่างั้นใช้ยาให้ถูกช่วงถูกเวลา นะครับ วันนี้ผม Oad_yasothon ฝากนะครับ ชุดกำจัดหญ้าในไร่อ้อยนะครับ นี่คือพื้นฐานเลยนะครับอ่าคอมบีหรือว่าเดวิลคอมบีนะครับ เป็นอาราซีนบวกอะมิทีน บวกกับสองซีดีเข้าไปหนึ่งขวดคือเขาเรียกว่าต่อน้ำหนึ่งถังสองร้อยลิตร ชุดนี้ฉีดได้อยู่ประมาณอ่า หนึ่งไร่ถึงหนึ่งไร่ครึ่งนะครับ ทางฝั่งผมนะครับอ่าหรือท่านบางคนบอกว่าโอ้ยของผมมีเครือตดหมาเยอะเครือใบมันเยอะอยากใช้ก็ใช้สองซีดีนะครับอ่าไม่อยากใช้สองซีดี ก็ใช้สารไตรโคเพอร์แทนนะครับ ตัวนี้ชื่อกีทอนตัวนี้ตายดีมากครับเนี่ยขายเข้าโรงน้ำตาลค่อนข้างจะเยอะนะครับ ของบริษัทเขา ก็ฝากนะครับนี่คือชุดมาตรฐานทั่วๆไป ชุดหนึ่งไม่ถึงสี่ร้อยครับ ตอนนี้ราคามันถูกครับราคายาถูกลงมา ชุดหนึ่งก็ตกประมาณสามร้อยกว่าบาทนะครับ ก็ ถามหาตามร้านค้าต่างๆก็มีเราจำอาทาซีนบอกเอาไม่กินหรือว่าซื้อคอมบีหน่อยซื้อชุดคอมบีที่มันฉีดหญ้าในไร่อ้อยได้ก็ซื้อสูดีไปขวดหนึ่งแค่นี้ครับตายเกลี้ยงหมดนะครับหญ้ายังเล็กอยู่ยาวไม่เกินคืบเพิ่งเจอฝนครั้งสองสามครั้งเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องไปใช้อะมิทีนที่มันแรงๆงั้นแล้วก็แพงตังค์เฉยๆบางคนบอกว่าว่าต้องการฆ่าอย่างเดียวท่านก็ได้ไม่ครบไงท่านเอามีทีนไปอย่างเดียวถามมาได้ไหมได้ครับ แต่มันก็ไม่ครบไง มันก็ไม่ได้ยาคุมไม่ได้ยาฆ่าเครือไงครับประหยัดตังค์ก็จริง แต่ถ้าใช้อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าใช้ยาถูกสูตร ถูกช่วงถูกเวลานะครับ เราจะได้ประหยัดเงินประหยัดตังค์นะครับสำหรับไร่อ้อยนะครับท่านใดที่รู้อยู่แล้วก็ไม่เป็นไรนะนี่ผมคุยให้ท่านที่ไม่รู้ฟังนะครับ ท่านใดที่รู้อยู่แล้วก็ถือว่าอ่าผมก็มีอะไรก็แลกเปลี่ยนความรู้กันได้นะครับ ส่วนตัวชุดใหม่ล่าสุดตัวนี้เนี่ยจุดเด่นของเขานะครับ ชุดไวซีนเคนกาดของบริษัทโคตงเซ้งหรือว่าตะเข้แดงเนี่ย ในนี้มีทั้งคุมค่าแล้วก็กำจัดหญ้าเครือเถา มีฮอร์โมนบำรุง มีทุกอย่างเมื่อกี้ผมเปิดกล่องให้ดูแล้วนะครับ ท่านก็เลือกซื้อเลือกหาได้นะครับ ชุดหนึ่งพันพันกับห้าสิบบาทนะครับ ชุดหนึ่งพันห้าสิบบาท ถ้ายกลังก็เหลือชุดละพันถามว่าเหมือนแพงกว่าชุดนี้ไหมชุดนี้สามร้อยกว่าบาทนะครับสามร้อยเจ็ดสิบ ได้หนึ่งไร่ถึงไร่ครึ่ง ตัวนี้ก็ได้สามไร่ครับเนี่ยก็ไม่แพงแล้วก็จุดเด่นของเขาเลยคืออ้อยไม่มีอานไม่มีแดงครับ ดีมากๆนะครับ ชุดนี้นะครับ ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรนะครับสำหรับไร่อ้อยมือใหม่ ท่านใดที่สงสัยนะครับโทรเข้ามาสอบถามกับผม Oad_yasothon และก็ทีมงานของเราได้นะครับ ทางช่องลูกชาวนา Channel ของเรา ก็พยายามผมพยายามมากเลยที่จะหาความรู้ดีๆใส่ลงไปแต่บางทีก็ขอโทษทีครับ ไปเที่ยวบ้างก็ใส่ลงไปบ้าง เราก็ไม่ว่างนะครับ ไม่ว่างไม่ว่างนะครับ รักษาช่องไว้ก่อน นะครับอ่าถ้าว่างผมพยายามจะทำคลิปเกี่ยวกับเคมีเกษตรเนี่ยลงให้ท่านอยู่แล้วนะครับ ท่านใดสงสัยนะครับเอาเป็นว่า add ไลน์ได้นะครับ ศูนย์ แปด เก้า สี่ สี่ หก แปด สอง สอง แล้วก็เป็นทั้งเบอร์โทรด้วยเลย ศูนย์ แปด เก้า สี่ สี่ หก แปด สอง สอง โทรมาสอบถามครับ หรือบางคน add ไลน์เข้ามานะครับ แต่ add ไลน์เข้ามาเนี่ยโทรมาหาผมบอกผมก่อนนะว่าเอออ่าน้องโอ๊ตเดี๋ยวพี่ add ไลน์เข้ามานะพี่โอ๊ตผม add ไลน์เข้ามานะ เพราะว่าผมบล็อกไว้อยู่ไม่งั้นโอ้โหเจอพวกพี่มิตรเขาเยอะครับ ทุกวันนี้มิตรเยอะนะครับ ไม่ว่าจะปล่อยเงินก้งเงินกู้ไม่ว่าโอ้โหเยอะแยะมากมายเลยนะครับ เพื่อจะ add มาเป็นเพื่อนเนี่ยเยอะจริงๆจนไม่รับผมก็เลยบล็อกไว้ผมก็เลยเลือกรับนะครับ บางคนบอกว่า add ไปแล้วไม่เห็นอ่านเลยอะน้องโอ๊ตอะไรเงี้ยก็คือไม่เป็นไรก็คือโทรมาบอกแล้วกัน แล้วผมจะได้รับเป็นเพื่อนถึงจะอยู่ได้นะครับ ไม่งั้นโอ้โหเจอพี่มิตรเราเพียบเลยทุกวันนี้ครับตัดน้ำตัดไฟแล้วไม่รู้เป็นยังไงบ้างนะนะครับ ไม่รู้ดีขึ้นหรือเปล่า ผมก็ยังเจออยู่เหมือนเดิมตอนนี้มาหลายรูปแบบกว่าเดิมอีกนะครับอ่านะครับ ก็ฝากนะครับ ชุดคอมบีนะครับอ่าเป็นอ่าอาร์มีทีนบวกอาร์ซีนอยู่ในห่อเดียวกัน แล้วก็บวกกับสอง สี่ ดี หรือว่าบวกกับสารไตรโคเพอร์ก็ได้นะครับนี่ นี่แยกกันนะ ถ้าใช้ตัวไหนตัวหนึ่งเลือกใช้ตัวไหนตัวหนึ่งท่านก็ใช้กำจัดหญ้าในไร่อ้อยหนึ่งชุดก็ได้อยู่ประมาณหนึ่งไร่ถึงสองไร่บางนั้นเถอะขึ้นกับหญ้าหนาหญ้าบางนะครับ ส่วนตัวไวซีนเคนกาดนี่จุดเด่นของเขาก็คือจำกัดเหมือนกันคือคุมค่าแล้วก็ค่าหญ้าเครือเหมือนกันในไร่อ้อย แต่จุดเด่นของเขาคืออ้อยไม่แดงไม่อ่านใช้โดรนฉีดเนี่ยโอ้โหลูกค้าอย่างชอบเลยนะครับ ก็ฝากนะครับ อ่าเกี่ยวกับยาดีๆและหลายตัวท่านมีอะไรสงสัยก็โทรเข้ามาตามเบอร์โทรที่ให้ไว้นะครับ ขอบคุณแฟนรายการที่ติดตามครับ สวัสดีครับ